สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าและผิวกายเบกกี้รัสเซล 5 Up กางเกงสำหรับสาวสมาร์ท Perfect Shape
อ่ะมาถึงสายโฟนอินของเราในวันนี้นะคะก็เป็นประจำเนาะ
อ่ะ ค่ะ วันนี้ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายที่ชลบุรีนั่นเองนะคะกับร้าน
ค่ะ
Smile Beauty นะคะ เจ้าของก็คือคุณเอ็ม ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ในสายหรือยังเอ่ย เอามาแล้วโอเคค่ะ
มานานแล้วค่ะ รออยู่นานแล้วมัวแต่พูดเรื่องเกาหลีกันอยู่ได
ค่ะ คุณเอ็
้
เกาหลีอ๋อ
มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี
นี่
่
สวยมาเ
สวย
เจ้าของร้านสวยมาก
ลย ใช่ค่ะ ร้าน Smile Beauty นะคะ อยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัด
บางละมุงชลบุร
ชีลบุรีนั่นเอง นี่เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมาได้15 ปีแล้วค่ะ
โอ
15 ปี
้
อันนี้เป็นเจนที่เท่าไหร่แล้วคะ
โอ้โฮ
เจนแรก
เจนแรกเลยเหรอ
ยังเจนแรกอยู่ค่ะ
เจน
โอ้โฮ
ค่ะ
แรก
ทำไมเจ้าของร้านดูเด็กจังเลย
เรานึกว่าเป็นลูกสาวของเจ้าของร้าน
<laughs> ผู้ก่อตั้ง
จริงเหรอคะดูเด็กม
โอ้โฮ
ค่ะ
าก
แล้วขาย MTI มากี่ปีแล้วคะ
2 ปีค่ะ
2
สองปี
ประมาณ 2 ปีค่ะ
ปี เป็นยังไงบ้างคะกับสินค้า MTI อย่างช่วงนี้ตัวไหนขายดีคะ
ที่ขายดีก็จะเป็นชุดของ ชุดทองอะค่ะ
ชุดทอง
จุดทองฟิลเพอ
Feel
ใช
ร์เฟก
perfect
่
ยอดนิยม
ค่ะ
ใช
อ
เนาะ
่
ืม แล้วสินค้าที่เป็น
แต่งหน้าแน่นค่ะค่ะ
ค่ะเป็นคอลเลกชันใหม่ๆขายดีไหมคะ
<laughs>
แบบคุณลายของคุณจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอลเลคชันใหม่
ค่ะ
ของจอยก็ขายดีค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของรองพื้นจอยอะค่ะสาวๆเด็กๆชอบกันค่ะ
อืม ค่ะตัวรอง
ลูกค้าเป็นกลุ่มไหนอะคะที่ร้าน
ลูกค้าเหรอคะมีทุกช่วงอายุเลยอะค่ะ
โอ้โฮ
โอ้
<laughs> ใช่ค่ะ
ร้านน่านั่งมากเหมือนร้านกาแฟเลยทีเดียว
ค่ะ
เออใช่
<chuckles>
ร้าน
นี่
ค่ะก็บางทีแบบคุณแม่พาคุณลูกมาคุณลูกก็ชอบอะไรเงี้ย
สวยร้านสวย
จะได้นั่งเซลฟ
ค่ะก็ซื้อี กัน
อา
ค่ะ
เออ
ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ ร้านอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงตลาดลงโป๊ะอะค่ะ
อืมสี่แยกไฟแดงตลาด
อ๋อ ตลาดโลง
ค่ะ
อะไรนะคะ
โป๊ะ
อ๋อตลาด
ตลาดโรงโป๊ะค่ะ
โลงโป๊ะ
โรงโป๊ะนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คะเป็นจุด
จ้ะ
location เลย ถ้าเราจะไปต้อง search ไปตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
ตั้งแต่9 โมงจนถึง2 ทุ่มค่ะ
9โมงถึง2ทุ่มเปิดทุกวันเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วที่ร้านจัดอบรมกิจกรรมการแต่งหน้าตัวเองแต่งหน้าเจ้าสาวบ้างไหมคะ
ก็มีที่จะถึงเนี้ยค่ะ20-21 สิงหาคมนะคะ2 วัน
ค่ะ
อืม
โอ้
ค่ะมีเวิร์กช็อปอยู่ค่ะ2 วันนี้ค่ะ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์
เป็นเวิร์กช็อปแต่งหน้าตัวเองหรือเจ้าสาวคะรอบนี้
แต่งหน้าตัวเอง
แต่งหน้าตัวเองค่ะ
แต่ว่าสองวันเลยคือเต็มใช่ไหมคะ
อืม
เต็มค่ะตอนนี้เต็มแล้ว
เต็ม
เต็มแล้วโอ
ใช่ค่ะ
เต็มแล้วสอง
เดี๋ยวนะ
้
วัน
ค่ะ
วันละสองรอบด้วยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะวันละสองรอบค่ะ
โอ
โอ้โห
โอ
รอบเช้ากับรอบ้
เท่ากับว่า
้
บ่ายค่ะ
สี่รอบเต็มหมดแล้วนะคะ
เท่ากับสี่ อืมรอบละกี่ท่านคะ
จ้ะ รอบละ10ท่านค่ะ
รอบละ10นะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อทำที่ร้าน
อุ๊ยแต่แบบนี้ดีนะแบบว่าเหมือนได้ใกล้ชิดกับ
อ่าอ่า
รอบละ10 ท่านแต่ว่า
วิทยากรเลยอะ
ทำที่ร้านแต่เขาแบ่ง
สี่รอบก็ 40นะ
อืม 40คนก็เต็มแล้วนะคะเลิศมากแล้วก่อนหน้านี้เคยจัดไหมคะ
จ้ะ ค่ะ อ๋อจัดทุกๆ3 เดือนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
จัดทุกๆ3เดือนอยู่แล้วนะคะผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะจากการจัดกิจกรรมการอบรมครั้งก่อนๆนะคะ
จ้ะ ค่ะ ก็ดีค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะถามกันต่อๆกันว่าเปิดอีกทีเมื่อไหร่
อืม
มีอีกทีเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะจองกันไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วกลุ่มที่มาเรียนส่วนมากเป็นวัยไหนคะ
ค่ะ วัยทำงานค่ะวัยทำงานแล้วส่วนใหญ่นะคะ
อื ม วัยทำงาน
เขาก็จะมาเรียนเสาร์อาทิตย์
เพราะว่า อืมค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็เรียกได้ว่าเปิดปุ๊บเต็มปั๊บนะคะกับอบรมแต่งหน้า
อืม ส่วนมาก ตอนนี้หลายๆที่จัด2
ค่ะ
วัน
ค่ะ
วันเดียวเริ่มเอาไม่อยู่
อืม
ส่วนมากจะเป็น2 วันละ
กระแสตอบรับดีทุ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ต่อไปก็จะจัดทุกเดือน
กร้าน
เลิศนะคะอย่างอันนี้
ทุกๆ3 เดือน
3เดือนครั้งเดี๋ยวต่อไปก็น่าจะทุกเดือนแล้ว
จะลดลงมาเป็น2 เดือนเดือนหนึ่ง
เพราะเดี๋ยว
อืม
เพราะว่า
จะมีปากต่อปากแล้วว่าไปเรียนอ่บรมมาอ๋อ
ใช
ค่ะ
ที่นี่มีจัดอบรมนะ
แต่จริงๆนะพอเราเห็นเพื่อนไปเรียนโอ๊ยสวยอะ
ใช่ทำไมแต่งหน้าได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อยากเรียนบ้างหรือแบบเออดีอะผัวชม
ค่ะ อ
เอือแต่
อ๋อ
ม
ก่อนเป็นป้าแม่บ้านไม่ทำอะไร
ใช
เออ
เลยเดี๋ยวนี้แบบแต่งตัวสวยทุกวัน
่เหมือนเฮ้ยทำไมเขียนคิ้วเป๊ะขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ต้องไปเรียนนะคะ
ผัวชมอะ ผัวว่าไปรับอะไรนะ
<chuckles> เรามาเรื่องตัวแทนจำหน่ายของเราดีกว่านะคะ
<laughs>
<chuckles> ยังอยู่ในสายใช่ไหมคะคุณเอม
ยังอยู่ค่ะยัง
มี
ค่ะ
มี
เขา
อยู่ค่ะ
การ
มี
ค่ะ
สั่งซื้อสินค้าทางไลน์ได้ไหมคะ
ได้
อ๋อได้ทุกช่องทางค่ะ
ค่ะ
มี Facebook กับ LINE เมื่อกี้เห็นแล้ว
ค่ะ
มี LINE เฟซบุ๊ก
Facebook กับ LINE ค่ะ
ใช
Facebook ชื่อ
่
ใช่ค่ะ
ว่าอะไรคะ
นี่ไง
สมายบิวตี้โรงโป๊ะชลบุรีค่ะแล้ว
ค่ะแล้ว
ค่ะ
ก็ทางไลน์ก็
ก็
ID Line นะคะ MM Smile Beauty ค่ะ
ค่ะเบอร์โทร
หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์โทร 0611495541 ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ Facebook กับ LINE นี่คุณเอ็มดูเองใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ แล้วก็มีน้องๆที่ร้านช่วยดูแลด้วยค่ะ
อ
ติดต่อได้
ก็
ื
อ๋อ
ทุก
ม
ตอบเองด้วยแล้วก็ม
เมื่อค่ะ
ตอบเองด้วีย
คนช่วยดูแลด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณเอ็
นะคะ
ค่ะ
มโปรโมทร้านอีกสักรอบหน่อยค่ะว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนแล้วก็เชิญชวนไปช้อปปิ้งที่ร้านหน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับลูกค้าที่อยู่แถวชลบุรีนะคะต้องการซื้อสินค้า MTI นะคะก็ติดต่อที่ร้านได้ร้าน Smile Beauty นะคะอยู่ที่ตลาด ลงโป๊ะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงตลาดลงโป๊ะเลยค่ะถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่
ค่ะ ค่ะ
0611495541 ค่ะ
ค่ะลืมถามว่ามี
ค่ะ
ส่วนลดไหมคะ MTI มีโปรโมชันอะไรไหมเอ่ย
อ๋อของที่ร้านนะคะก็คือจะลดให้ลูกค้า 10%ค่ะ
ค่ะ
ทุกชิ้นทุกตัวค่ะ
ทุกชิ้นทุกตัวนะคะลด 10%นะคะ
ใช่ค่ะลด 10%ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเอ็มมากเลยนะคะ
จ้า ค่ะ
ขอให้ลูกค้าเยอะๆนะคะ
ค่ะ
โอ้โฮ ช็อป MTI เนี่ย
สวยงาม
สวยงามมาก
จริงๆที่ร้านเขาเหมือนร้านกาแฟเนาะ
เนาะใช่หน้าร้านอะไรเงี้ย
เหมือนร้านเสริมสวยร้านกาแ
มันน่านั่งอ่ะ
อืม
คือไปแล้วเหมือนแบบได้นั่งพัก
ฟ
ค่ะ
ได้อะไรนั่งรอ
ใช
อย่างนี้สามีมารอก็ไม่เบื่อเพราะว่าเออภรรยาก็เลือกของ
่ ใช่
สามีก็เลี้ยงลูกหล่อ
ไป
อืมมีมอไซค์หน้าร้านไว้ให้ไป
อืม
ใช่
ขับเที่ยวเลย <laughs> เผื่อแบบว่าให้ลูกค้าไปขับเที่ยวรอซื้อของ
วันนั้นเห็นเขาแชร์กันในเพจเห็นป่ะที่แบบว่าผู้ชายถ่ายรูปแล้วผู้หญิงลองรองเท้าอยู่อะ คือมันเป็นความสิ้นหวังของผู้ชายเวลาไปรอเมียลองรองเท้าอะ
มันนานมาก
มันนานมากชั่วกับชั่วกันอะ
คือบางทีได้คู่ที่ชอบแต่ไม่มีไซซ์อันมีไซซ์ก็ไม่
นี่ไง นางก็จะวน
ก็ไม่ถูกใ
ชอบ
เวียน
และทีนี้พอได้มา2คู่3อุ๊ยจะเอาคู่ไหนดีแล้วพอคนขายบอกว่า
จ ตัดสินใจไม่ถูก วิธีง่ายอย่างเดียวเลยค่ะสามีต้องพูดว่าเอาหมดทุกคู่จะตัดสินใจได้เร็วทันที
เออ ซวยสิคะถ้าสามีเป็นคนจ่าย <chuckles> ค่ะแล้วบางทีแบบว่าอุ๊ยถ้าซื้อคู่นี้คู่ต่อไปลด20%เครียดอีกนะ
นี่คือชีวิตของเพียส
<chuckles>
<laughs>
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรากลับมาอ่านการบ้านรวมไปถึง้เปิดสาย
ค่ะ ค่ะ ได
battle ให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ใครอยากได้รีบโทร
เลิศเราต้องยากๆนะ
แจกคู่เลยนะสุดๆ
ค่ะเดี๋ยวกลับมานะคะ